ถ่ายเลย
ลูกลาย นี่ใครเนี่ย
อ้าว อ้าวเธอได้แคมเหรอได้จัดให้ขอสักขโมยขอข้างหนึ่งก่อน อันนี้นะคะเอกกับเกวง ลูกไลนะตอนนี้ทุกคนก็มีลูกไลใหม่ แล้วก็ปุ๊กกินข้าวอยู่แล้วก็
สัตว์เนื้อกระโปรงสั้นจะเยี่ยมได้วันนี้อ่ะ
น้องมิ้ว น้องมิ้วก็ เดี๋ยววะไอ้เหี้ยไกลมากคือ ลูกไลไปนาซีมานะคะแล้วก็มาเยี่ยมลุงนิกต่อก็คือคลิปนี้นะคะจุดประสงค์ก็คือว่าจะมาเยี่ยมลุงนิกเพื่อรัก ก็มากันครบเลยทุกคนวันนี้อ่ะน้องมิ้วมาเยี่ยมใครคะวันนี้
พี่นุกนิกพี่สาว
พี่สาวที่แสนดีสุดๆเลย
สุดสุดสุดคนนี้
แล้วจุดประสงค์ของคลิปนี้จุดประสงค์ที่สองคือ กูขอบอกเลยนะอีพวกอีดอกทั้งหลายที่ไปพูดว่ากูอะ Socialcam แล้วเมาเรื้อนเนี่ย
แรง แรงแรงแรง
ถามหน่อยเหอะกูเป็นเรื่องหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอกูไม่ใช่คนแรงหรอกไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนแต่อย่ามาด่ากูลับหลังมาด่าต่อหน้า
อ๋อ
คือว่ากูไม่เคยไปฆ่าพ่อแม่มึงตายนะก็ได้โปรดอย่ามาแรงกับกูโอเคนะ ก็คือว่าเป็นคนเฉยๆนิ่งๆไม่เคยยุ่งกับใครอะไรประมาณนี้
เออ
ก็อย่ามายุ่งรู้ใช่ไหม
ถูกใช่พี่ใช่
ถูกว่าพี่พูดถูกปะ
ถูก
เอออะเสนอดิว่ามันเป็นยังไง
จริงๆพี่ไรเป็นคนนิสัยอย่างนี้
เออ
จริงๆไม่เคยไปด่าใครทำไมต้องมาด่าเรา
เออ เออใช่กูไปฆ่าพ่อมึงตายหรืออีดอกอย่ายุ่งกับกูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใหม่บอกเขาไปสิวันนี้มาเยี่ยมใครคะ
เยี่ยมลูกนิก
โอเคจัดไปนุ้งนี้เดี๋ยวเจอกันนะไม่ว่า10 ปี20ปีก็จะรอแล้วก็อีพวกอีดอกที่มาเม้นอีกว่าลูกอะไรเป็นอะไรเพอเจอร์หรอ
คิดถึงเสมอ เอาดิเอาดิ
มึง ลองดูไหมลองให้เพื่อนมึงติดคุกดูไหมอีดอกว่า10ปี10ปีเนี่ยว่าจะเป็นยังไง
อืม
โอเคนะโอเคอีปุ๊กก็
ถูก
เฮี้ยมากเพื่อนๆทุกคนกำลังเดินตามหาเพื่อนๆอยู่อีดอกปุ๊ก
อยู่ไหนพี่ปุ๊กอยู่ไหน
แดกข้าว
หนีไปแดกข้าวเร็วมากโอเค
ใช่เหรอ เออดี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 
เนี่ยแหละเป็นคลิปแรกที่กูไม่เมาเพราะว่ากูเป็นคนแบบว่าไม่
รู้เรื่องด้วยคลิปนี้
เพราะว่าไม่ใช่คนสร้างภาพอะแบบว่าอีแบบ
ตรงตรง
มาแดกข้าวเหอะแดกข้าวเหอะ
พวกตอแหลสร้างภาพแบบว่าแอปแบบว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่กูอะคือเมากูก็เมาอะทำไมอะกูมีเงินกูมีปัญญาเมากูมีเหล้ากูก็แดกอะเข้าใจป่ะไม่ชอบยุ่งกับใครอะไม่
เออเออ
เออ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 
ต่อดิไม่ต่อ
อ่ะ
เฟียวเฟียว
ดิเครียดอะ
จบจบ
มันไม่จบแค่
จบจบ
มาเยี่ยม
นี้หรอกกูเดือดกูไม่ชอบที่มาแบบมาด่ากูเมาเลื้อนเลื้อนแล้วกูเป็นเลื้อนหัวพ่อหัวแม่ของอีดอก
เออรู้เรื่องแค่นี้เยี่ยมเสร็จเดี๋ยวมา
โอเค แค่นี้แค่นี้แค่นี้เยี่ยมเสร็จเดี๋ยวเจอกันโอเคนะ
บาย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 เจอกันครับพี่
บ๊ายบายนี่